สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทิวาพลสังขพันธ์ผู้คลุกคลีกับวงการลูกหนังญี่ปุ่น ในฐานะล่ามประจำตัวของเจชนาธิปสงกสิน ที่คอนซาโดเลซัปโปโล แสดงความเห็นถึงทัพทีมชาติไทยที่ไม่ประสบความสำเร็จในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 โดยชี้เหตุผลสำคัญ เพราะไม่มีแนวทางที่ชัดเจน ทิสังร่ายยาวใน Facebook ส่วนตัว หลังจากทีมชาติไทยยุติเส้นทางเพียงรอบคัดเลือกรอบ 2 โดยจบถึงอันดับ 4 หลังจากแพ้ให้กับมาเลเซีย 0-1 ทิ้งทวน ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่มีต่อโค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างอากิระนิชิโนะและการบริหารของสมาคมฟุตบอล ขอฝากแง่มุมในแง่ของคนทำบอลตัวเล็กๆคนหนึ่ง หลังจากตามทีมชาติมา 3 เกม สไตล์บอลเล่น 4-3-3 ถ้าเป็นทีมญี่ปุ่นคือมารินอส แต่ทำไมเราถึงเล่นไม่สนุกเท่ามารินอส ผมจะเล่าให้ฟัง 1. มารินอสเน้นการเล่นร่วมกันตั้งแต่ 2 หรือ 3 คนขึ้นไป ไม่เน้นเปลี่ยนแกน เน้นเล่นบอลเป็นฝั่ง พยายามใช้แบ็คคอยแทงเข้า แล้วอาศัยการประสานงานของ 4 ตัวบนในการเข้าทำ โดยอาศัยบอลแบบ 1 จังหวะทำให้หลุดจากคู่แข่งได้ง่ายเพราะบอลมันเร็ว 2. คอนเซปต์ที่ชัดเจนของมารินอสเน้นเข้าทำไววิ่งไล่ตลอดและเล่นเร็วในทุกจังหวะ ไม่ให้เวลาคู่แข่งแม้แต่กินน้ำถ้าฟิตไม่ถึงโดน สิ่งที่เห็นในบอลทีมชาติของเรา 1. บอลคอนเซปต์ไม่ชัดเจน จะสไตล์เซตบอลจากหลังก็ไม่ใช่ high press ก็ไม่ใช่ บอลตั้งรับรอสวนก็ไม่ใช่ สรุปพอคอนเซปต์มันไม่ชัดเจน การเข้าทำที่ออกมา ก็เน้นใช้หลังหรือกลาง โยนจากแดน 1 หรือ 2 ไปลุ้นเอาข้างหน้า และครอสเข้าทำหรือรอลุ้นจากฟรีคิกเตะมุม ซึ่งเราไม่ได้ใช้นักเตะของเราเลยสักนิด แต่การจะขยับให้รู้ใจกันได้เหมือนมารินอสมันมาจากการสอนวิธีการขยับให้ได้ timing ที่เหมาะสม รวมถึงการขยับจังหวะเซตบอลแดนหน้า เพื่อแกะ pressing คู่แข่งให้ได้ง่ายที่สุด ขนาดเจ วันนี้มิซ่ายังจับมือเจ ให้ขยับในจังหวะที่ถูกต้อง เพื่อให้ทุกอย่างมันสบ timing กันในทุกจังหวะ 2. เท่าที่ผมดูหลายๆเกม นักบอลเรายังจับและมองเพื่อน มันทำให้บอลไม่ไวและหลุดคู่แข่งได้ยาก ซึ่งการเล่นจังหวะเดียว 1-2 ไปเรื่อยๆนั้น มันต้องมาจากการซ้อมที่สอนการขยับช่วยกันโดยไม่ทับตำแหน่งกัน การซ้อมของทีมผมเองก็ตามยังเล่นระยะครึ่งสนาม เล่น 10 ต่อ 10 จังหวะเดียวทั้งสนาม ห้ามคืนตัวเดิม มันเลยทำให้นักบอลจังหวะไม่มี บอลเองก็ตาม ต้องคอยเก็บข้อมูลเพื่อนที่อยู่รอบด้านตลอดเวลา ผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตดูเจในจังหวะที่บอลจากเพื่อนจะจ่ายมาถึงตัว เจจะมองขยับซ้ายขวาเพื่อตัดสินว่าจะทำอะไร แต่เท่าที่ผมดูทีมชาติของเราหลายคนยังมองแต่บอลอย่างเดียว จับแล้วค่อยหาเพื่อน 3. การเลือกใช้ผู้เล่นไม่เหมาะ เพราะคอนเซปต์เราไม่ชัดเจน ยกตัวอย่างทีมผม คอนเซปต์ง่ายๆคือ High Pressing อาศัยจังหวะผิดพลาดของคู่แข่งแล้วเคาน์เตอร์ให้ไว ขณะที่การบิวอัพบอลก็จะใช้วิธีการเซตแบบ 4-1 หรือ 3-2 ดังนั้นพอคอนเซปต์มันชัดเจน ทีมผมก็ต้องการหลังและประตูที่ลูกเท้าดี ฟูลแบ็กก็ต้องฟิตเพราะต้องขึ้นลงตลอด สรุปว่ารอบนี้ที่เราไม่สำเร็จมาจากคอนเซปต์ทีมที่ไม่ชัดเจน และรูปแบบการสอนที่ดีนัก ไม่รู้เสียงเล็กๆนี้จะช่วยอะไรได้ไหม แต่ก็อยากให้ทุกคนมองภาพถึงการส่งนักบอลออกมานอกประเทศให้มากที่สุด เพราะการขาดเจ อุ้มมุ้ยตอง มันก็จะส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฟีฟ่าออกโรงสดุดีทีมชาติเวียดนาม สร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชีย ยกให้เป็นทีมอาเซียนที่มีความก้าวหน้า จนสร้างเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พร้อมชมเหงียนเทียนลิน คือหัวหอกดาวรุ่งที่โดดเด่นและน่าจับตามองในอนาคต สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ออกมายกย่องทีมชาติเวียดนาม ภายใต้การคุมบังเหียนของปาร์คฮังซอ ที่สามารถมีหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศ ที่เข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้าย หรือรอบ 3 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยฟีฟ่าได้ตีแผ่บทความเรื่องดังกล่าวว่า เวียดนามมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และสามารถพิสูจน์ได้สำเร็จ และสร้างเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยการผ่านเข้าสู่รอบ 3 ในทางกลับกันอุซเบกิสถานถูกคัดออกอย่างไม่คาดฝัน หลังจากพ่ายต่อซาอุดิอาระเบียในนัดสุดท้าย ในขณะเดียวกันอิหร่าน จีน และ UAE ต่างก็เอาชนะได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังชื่นชมเหงียนเทลินกองหน้าวัย 23 ปี ที่สามารถสร้างปรากฏการณ์โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม กลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในย่านภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย สำหรับการจับสลากแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 12 ทีมสุดท้าย จะเกิดขึ้นในวันที่ 1 กรกฎาคม โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6 ทีม จะเริ่มแข่งขันกันตั้งแต่ 12 กันยา จนถึง 29 มีนา ซึ่งจะหาทีมอันดับ 1 และ 2 ของแต่ละกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่กาตาร์ขณะที่ทีมที่จบอันดับ 3 จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟรอบที่ 4 ตามลำดับ เดือนกรกฎาคมปี 2019 แฟนบอลทีมชาติไทยได้ตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลไทย เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้งอากิระนิชิโนะรับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน 23 ปีอย่างเป็นทางการ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือกุนซือโปรไฟล์สูง และมีค่าเหนื่อยแพงที่สุดคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานกับช้างศึก เพราะในวัย 64 ปีเวลานั้น นิชิโนะคืออดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติญี่ปุ่น ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 23 ปี รวมถึงชุดใหญ่ ในชุดที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซีย แต่นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผ่านมาแล้วเกือบ 2 ปีเต็ม ในตำแหน่งนายใหญ่ทีมชาติไทย ซึ่งมีทั้งหมด 3 ทัวร์นาเมนต์ให้นิชิโนะได้ทำงานร่วมกับพลพรรคช้างศึก จากผลงานที่เกิดขึ้นก็ได้ทำให้ความคิดของแฟนบอลเปลี่ยนไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการทำงานใดๆก็ตามสุดท้าย ผลงานก็คือการวัดค่าของมนุษย์ บทความนี้เราจึงขอย้อนกลับไปชมผลงานของนิชิโนะกับทีมชาติไทย ก่อนให้ทุกคนตัดสินว่าเขาดีพอที่จะไปต่อหรือไม่ ฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย นิชิโนะเริ่มต้นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจกับ 3 แมตช์แรกของทีมชาติไทย ที่จับสลากมาอยู่กลุ่มเดียวกันกับ UAE เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ซึ่งการอยู่ร่วมสายกับทีมจากย่านอาเซียนถึง 3 ชาติ ก็ทำให้แฟนบอลไทยต่างคาดหวังว่าอย่างน้อย ก็น่าจะจบอันดับ 2 ของกลุ่ม และได้ลุ้นไปลุยฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 อีกสมัย โดย 3 เกมแรกนิชิโนะพาช้างศึกเก็บได้ 7 แต้ม จากการเสมอเวียดนาม 0-0 ตามด้วยการบุกถล่มอินโด 3-0 และปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านเอาชนะ UAE 2-1 รั้งจ่าฝูงได้อย่างเต็มภาคภูมิ โดยผลงานที่ยอดเยี่ยม ภายใต้เกมรุกก็ดุดัน มีนักเตะสายเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนตัวเก่าหลายคน เกมรับไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่น่าเชื่อ อีก 5 เกมต่อมาทีมชาติไทยจะไม่ชนะใครเลยสักนัด แถมยังแพ้ไปถึง 3 ด้วยซ้ำ เริ่มต้นจากการเสมอเวียดนาม 0-0 ตามด้วยการบุกไปแพ้มาเลเซีย 1-2 และ 3 เกมหลังสุดที่เก็บได้แค่แต้มเดียวจากการเสมออินโด 2-2 แพ้ UAE 1-3 และแพ้มาเลเซีย 0-1 ชนิดที่ฟอร์มการเล่นย่ำแย่ ไม่มีทีมเวิร์ก ไม่มีรูปแบบการเข้าทำ ไม่มีวิธีการเล่นที่เป็นสไตล์ของตัวเอง และไม่มีความฟิตเพียงพอ รวมถึงไม่สามารถเก็บชัยชนะได้จากการเล่นกับทีมจากอาเซียนถึง 4 เกมติดต่อกัน ซึ่งรายการนี้คือรายการใหญ่ที่สุดที่ทีมชาติไทยได้เล่น และแฟนบอลให้ความหวังมากที่สุด เพราะ 4 ปีจะมีแค่ครั้งเดียว แต่เรากลับมีช่วงเวลาฮันนีมูนแค่ 3 นัดแรกของศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียเท่านั้น ก่อนจะพังภาพในอีก 5 เกมต่อมา ฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้หมายถึงความล้มเหลว อย่างที่อากิระนิชิโนะจะหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ไม่ได้เลยจริงๆ ซีเกม 2019 ที่ฟิลิปปินส์ ทัวร์นาเมนต์ประเดิมการคุมทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน 23 ปีของนิชิโนะก็คือการแข่งขันฟุตบอลในมหกรรมกีฬาซีเกม 2019 ที่ฟิลิปปินส์ช่วงปลายเดือนธันวา ซึ่งเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์เตรียมทีมก่อนศึกใหญ่ของชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในรายการฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2020 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวที่ฟิลิปปินส์ทีมชาติไทยประเดิมสนามแพ้อินโด 0-2 ก่อนถล่มบรูไน 7-0 ตามด้วยชนะสิงคโปร์ 3-0 และชนะลาว 2-0 โดยเกมชนะลาวมาได้ 2 ประตูในช่วงทดเจ็บจากสุพนัทเหมือนตา